มันมีแค่ปีละครั้ง เราก็อยากให้คงกรรมวิธีนี้ไว้เพื่อให้กับสืบทอดให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลังได้กินว่าเนี่ยรสชาติที่ปู่ย่าตายายนะที่เคยทานกันเนี่ยเป็นแบบนี้นะ
ลูกแดงเนื้อทุกแล้วก็เก็บเนื้อมาตากแดดให้แห้งแล้วก็เผาห้าแดดทกแดดก็ว่าว่าลูกเขาเหี่ยวนะ ยายลูกเขี้ยว คั่วได้มันไม่มีย่างไง ถ้าว่าย่างหนักมันคั่วไม่ได้ รอว่าแลว่าคั่วก๋วยติดปลาถั่วดีไหมเรากวนก๋วยถั่วเลยว่าถั่วก็ตกเพ เสีย ถ้าวายนานมันก็พงมันเกรียม มันติดเม็ด ติดเปลือก
มันจะมีรสชาติหวานหอมแล้วก็มีกลิ่นแบบไอควันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราตามท้องตลาดคือเขาเอาเม็ดที่ผ่าเปลือกออกมาแล้วแล้วก็ไปอบหรือไปทอดคือมันจะไม่มี กลิ่นอายเอกลักษณ์ตรงนั้นน่ะให้ได้ชื่นใจได้รสชาติมันนะคะไม่เหมือนกัน เริ่มจากที่เราเนี่ยทำกินกันเองในครอบครัวเป็นประจำทุกปีอะค่ะตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะกินกันฤดูกาลมันจะมีแค่ช่วงเมษาถึงพฤษภาตอนนั้นก็กลับมาเรียนกรุงเทพแล้วก็กลับไปปุ๊บเนี่ยก็มีแม่เฒ่าแล้วก็ย่าเนี่ยค่ะกระเทาะรอไว้ให้เราแบบได้ทานปีละครั้ง แล้วก็เลยลองมาโพสต์ขายดูว่าเอ๊ะตัวนี้ใครเคยทานบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นจุดเล็กๆหนึ่งที่มีคนที่อยู่ภาคใต้แต่ว่าเขาไม่ได้กินตัวนี้มานานแล้วเหมือนเขาเคยทานกับพ่อแม่เขากับครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่ามันยังมีคนกลุ่มนี้อยู่นะที่แบบโหยหาความสุขที่มันเหมือนแทบจะจางหายไปแล้วอะไรเงี้ยกลับมาให้เขายิ้มได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอยากทำตัวนี้อยากให้เขาได้ทานอย่างเงี้ยอีกครั้งหนึ่ง ที่บ้านเนี่ยแม่เนี่ยจะอยู่คนเดียวแล้วก็น้องเนี่ยกับน้องสะใภ้ก็บางทีก็ไปทำงานอย่างเงี้ยแม่เฒ่าก็จะเหงา เราก็คิดว่าถ้าเรามีกิจกรรมอะไรให้อยู่ที่บ้านเราให้ทำที่บ้านเขาน่าจะคลายเหงาเราก็เลยคิดสร้างโรงงานที่บ้านเพื่อที่ให้แม่อยู่ที่บ้าน มีคนแถวบ้านมาทำงานที่บ้านเพื่อให้แม่กับแม่เฒ่าเนี่ยคลายเหงา แกก็รู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นนะคะ พอเราทำตรงนี้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น คนในชุมชนเขาก็มีรายได้เพิ่มขึ้น เขาก็มีความสุขค่ะ มันเป็นจุดหนึ่งที่คือไม่ได้สำเร็จที่สุด แต่เราสำเร็จในด้านที่แบบให้งานเขาให้ความสุขกับเขาค่ะ